สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีซึ่งมาจากการ์ตูนเรื่องเบเบดนั่นเองน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนตั้งแต่สมัยพี่แป้งชมเด็กๆเลย และอันนี้นะคะจะเป็นแจ็คเก็ตของเขานั่นเองนะคะและเขาแจกเพียงแค่ สองพัน ชิ้นเท่านั้นอยากจะบอกเลยว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยทำไม่ยากเลยนะคะ และนานๆทีจะมีชุดแบบนี้มาอยากให้น้องๆเข้ามาเล่นกันเยอะๆนั่นเองของออกไปนิดเดียวเองค่ะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้า map มานะคะ quest ของน้องๆคือการที่น้องเนี่ยจะต้องทำการ เค โอ คนอื่นทั้งหมด สามสิบ คนนะคะ ซึ่งคือการฆ่านั่นแหละค่ะฆ่าทั้งหมด สามสิบ คนนะคะ ตาหนึ่งเราจะฆ่ากี่คนก็ได้นะคะ ยิ่งฆ่าได้เยอะน้องๆก็จะเล่นน้อยลงนั่นเองค่ะ เดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ มาเข้าที่สีเขียวๆตรงนี้นะคะ จากนั้นเข้าไปได้เลย แล้วน้องๆรอเวลานับถอยหลังแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเขาจะ warp เรามา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะให้น้องๆลองเล่นกับบอทก่อนนั่นเอง ซึ่ง skill เนี่ยจะมี หนึ่ง สอง สาม ให้น้องๆกดนะคะ ตอนแรกเนี่ยน้องๆจะยังได้ skill ที่เป็นแบบเดิมๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆ เราได้เพชรมาเราค่อยไปสุ่มนั่นเอง น้องๆกดใช้ skill แล้วทำการฆ่าคนได้เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้นะคะ คนอื่นก็จะฆ่าเราเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นน้องๆก็ต้องชิงฆ่าเขาก่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยมันไม่ยากเลยค่ะ หากน้องๆมี skill ดีๆ มีเบเบดดีๆนะคะ skill ของน้องๆนี่ก็จะโกงคนอื่นเขาได้นั่นเองค่ะ หากน้องๆนะคะฆ่าคนในตาหนึ่งได้สัก สามสี่ คนน้องๆก็เล่นไม่กี่ตาเอง อย่างตอนนี้นะคะพี่แป้งชมเนี่ยฆ่าได้ประมาณ สี่ ตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยพี่แป้งชมก็จะได้เพชรมา ซึ่งจะเอาเพชรตรงนี้เนี่ยค่ะมาแลกตรงนี้นะคะ โดยการที่เราเนี่ยกดกล่องสุ่มนะคะ ทั้งหมด เก้าร้อย เพชรนะคะน้องๆในการที่จะมาแลกเบเบดหรือสุ่มเบเบดนั่นเอง ให้น้องกดกล่องของขวัญด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเพชรให้เรารับอยู่ตามเวลานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะมีอีกวิธีหนึ่งคือการได้เพชรคือการที่น้องๆเนี่ยเชิญเพื่อนเข้ามาใน map ซึ่งเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาใน map ก็ได้นะคะหนึ่งคนเราจะได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อย เพชรเราก็จะสุ่มเบเบดได้หนึ่งอันแล้ว เมื่อเราได้เบเบดมานะคะ กดตรงกลางด้านล่างนะคะน้องๆแล้วก็ใส่นะคะเบเบดที่น้องๆต้องการนะคะ จากนั้นน้องๆก็ทำการเล่นเหมือนเดิมนะคะ kill คนให้ได้ สามสิบ คนนะคะ แล้วน้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้มาเลยค่ะ ซึ่งน้องๆได้เสื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอากางเกงมาแจกด้วยเดี๋ยวพี่แป้งจะมาแจ้งนะคะ ว่าเขาเอามาแจกวันไหน